เข้าไปอีกร้องเอ้ย
ป๋าจางเป็นยังไงมั่ง หายไปนานใน FC เขาถามหาเนี่ย
หายครับหายครับนี่จ้างตัวแทนจ้าง14 ล้านครับมันหายไปนาน
จาก 14 ล้าน เราไม่คิดถึง FC ไม่คิดถึงลูกหลองมั้งไงเหรอ
มาชก อ๋อร้องคิดถึงครับ แต่ว่าคิดถึงสิริมงคลนิดๆครับเพราะเขามีแม่ครับ ครับผม
แล้วตำนานอีสานตอนนี้เปิดหรือยัง
อ๋อเปิดได้แล้วครับเปิดแล้วครับ
แล้วป๋าไม่เข้าไปใช้บริการบ้างอะ
นี่เรียกตัวไปแล้ว เรียกตัวไปแล้วผมคิดไปคิดมาแล้วมัน คิดไปคิดมาว่ารักกักมันจะไหวเด้อ <laughs> ให้วาระกักมันจะไหวอากาศน้ำไก่อีกนะครับ
ให้วันละกาก็เป็นลมดีกว่า
มันไม่ได้นะครับ
ต้องต่อรองว่าต้อง3
มันต้องต่ำๆต้องมีกวดใหญ่อย่างคนเดียวอ่ะ เต็มที่กวดใหญ่มันต้องแบ่งใครนะครับ เนี่ยผมของแท้ครับไม่ยุ่งกับใครกินหนักๆกินเยอะๆนี่นะครับของแท้
กินหนักๆกินหลายๆอ๋อผมเมื่อเช้า
มาครับเจอของแท้ครับ
FC ป่ายังสบายดีนะ
โอ้โหสบายดีครับ
โควิดนี่กี่ระลอก 4-5 ลอกนี่ป่านี่ไม่เคยติดเลยติดหรือยัง
มันหายไปโรคอะไรกันไม่รู้
ฮะ
ตรวจ4 รอบ 3 รอบมันก็หายไปนี่มาตรวจอีกหน้าเวทีอีก
ไม่เจอ
มันก็ไม่เจออยู่ดีครับ
โอ้ป่านี่คงกระพันหนึ่งนะป่านะนี่มีวิธีแก้ยังไงมันถึงไม่
ครับครับถูกต้อง จะบอกให้ครับนะ
ไหน
นี่ครับนี่อันนี้เอางี้ถุงผมจะเอาถอดถุงให้ดูเลยจ้านะครับ
เป็นยังไง
นี่การกินเนี่ย นี่ครับโควิดมาเลยครับจะกลืนให้หมดเลยครับเนี่ย
โอ้โห โควิดนี่จิ๊บจิ๊บ
ครับ
ทำอะไรป่าจางไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไปไหนไม่ได้เข้าใกล้กันไม่ได้อีก
อย่างหลายคนเขาเป็นไอ้ก้าวหน้าว่า
หาย
เป็นโควิดไปแล้ววันฉลองเป็นหมดแล้ว
อ้าว เป็นหมดแล้วผ่านมาแล้วพวกนั้น้
โอ ป่าจางนี่รู้สึก
หาย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีกติกกฎ มันเฉยจ่าเฉยอ่ะ
โอ้โห
แล้วผมจ่าเฉยไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยการกินแล้วกินแบบนี้ครับ
กินหนักๆกินหลายๆ
กินแน่นๆ ผมบอกตรงๆครับ
ป่าจางบอก ป่าจางเมื่อก่อนชกมวยชื่ออภิชาติ พอธวัชชัยใช่ไหม
ถูกต้องครับ รู้ดีนี่
ชกมวยเคยได้ค่าตัวแพงสุดเท่าไหร่ป๋า
ถึง 8,000 หรือเปล่า <laughs> 8,000 ครับมาชกตรงนี้แหละ
ตรงไหน
พัทยา
ไอ้เมืองจำลองเมืองจำลอง
เมื่อก่อน เมืองจำลองครับคนแรกเลยครับ
เมืองจำลอง ป๋าเวกใช่ไหมชุดยุคนั้นป่ะ
ใช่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 
ยุคป๋าเวกอัศวินดำ
ผมคนแรกครับ
ดูมวยสดิตบิดมาช่อง
ชก
9สมัยก่อน
ใช่ใช่ใช่ผมคนแรกเลย
ชกกับใครยกใคร10 8,000
ยกกับป๋า8,000ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ
8,000ค่ากินก็นอนก็หมดแล้วมั้งค่าเราก็หายอีก
ชีวิตก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือ เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่เหลืออีกเมีย4 คนก็ทิ้งกันหมด
ป๋าทิ้งเขาหรือเขาทิ้งป๋าเอา
เขาทิ้งครับบอกตรงๆซะ ไม่มีเงินให้เขาครับหมดสุดท้ายคืออ้ายเจ็บอ่ะ
สุดท้าย
มันไม่รู้น้ำตาแทบจะไหลครับ
คืออาเจ็บ
ไม่ต้องพูดหรอกครับ
ม นแคนกันคูณ
ถ้าดิ้นการอะไรเนี่ยแถวเทคแถวบาร์มาบอกผมไป บอกผมได้ผมอารักขาได้
จริงนะ
ได้ครับ
ไม่กลัวใครนะป่าจางมองเลยป่าจางใหญ่ก็
บอกผมได้ไม่เคย ผมไม่เคยกลัวใครในโลกนี้ไม่เคยกลัวใคร
ใหญ่ก็
5-1 โมงก็6-1ก็วัดมาแล้ว
ป๋าอยู่ฝ่าย6หรือเปล่า
ผมจมตีนครับ จมตีนเขาครับ
อ่า
พม่าเล่นผมอ่ะทำไงได้
อ่า
ไปพูดกับมันมึงทำมีอะไรกันวะ
ตำนานอีสานตอนนี้เปิดแล้วนะ
ตำนานเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้ว
แล้วไปจะไปหาแม่สิริมงคลวันไหนเดี๋ยวผมได้ไปดักเดี๋ยว
ไม่ แน่ใจครับไม่แน่ใจเดี๋ยวป๋าบุญ ถ้าอยู่กับป๋าบุญมันจะดูดีกว่านะไปหาเจ้ามรกักคนจะใจขาดตายเนี่ย
หลองก็ให้วันแล้วหลองให้เยอะไหมหลอง
ไอ้หลองให้200
200ก็ตายแล้ว
ประมาณนะ โอนมา200
อย่างหลองต้อง 2,000ขึ้น
ตาย ขนาดพี่สาวโอนมาให้5,000วันเดียวหมด
หลองโอนมาให้แบบนี้ถูกก็ตายดิ
ตาย
เออ
พี่สาวโอนมาให้วันเดียว5,000ให้ตั้ม
ครับ
ไอ้ตั้มโอนมาให้ผม หมด
เออหลองบอกหลองบอกหลองนี่บอกหลองโอนมาให้หน่อย
ตาย ลองคิดถึงโอนตังค์ให้พ่อหน่อยลอง
อ่า
ตอนนี้ป๋าก็นั่งกินเหล้าเข้าดูมวยก็ไม่ได้อีก มึงส่งบัตรมาให้กูดิ
ลืม
<laughs> กูยืมบัตรมึงไปได้ไหมกูเอาเหล้าขาวเข้าไปกินอ่ะ
ลืมเอาบัตรมาครับวันนี้ป๋าจางลืมเอาบัตรมาโหเหล็กไม่เปิดเลย
กูลืมเอาบัตรมา ลืมเอาบัตรมา ตายเลยไม่เปิดอีก
อ่า
19รองหรือเปล่า2 บาท20 บาทที่รองมึงดูสภาพกูที่รอง
อ่า อ่าตายแล้ว
นี่ของแท้นะเว้ยกูมาของแท้นะกูมาไม่ใช่ของปลอมป๋าบูนอ่ะ
อ่า
มาป๋าบูนไม่ธรรมดานะอยากกินอะไรก็ได้กินอยาก
เหล้าเลิกมีเสิร์ฟตลอด
มีป๋าบูนให้กินทุกอย่างแต่
แต่
อะไรก็รู้อยู่นี่
แต่ยังไง แล้วป๋าจะได้มานั่งดูคลิปที่นั่งแท็กซี่ไปโผล่ที่ค่ายพี่เสแขกอะที่เขารับจากมุตมนไป
อ๋อนั่งแท็กซี่ไป
ไปเจอยังไงไป
เอ๊วันนั้น มัน
ที่แท็กซี่รับแถวอ้อมใหญ่อ้อมน้อยไปโผล่ร้านเสียแขกแล้วไปเจอคนรู้จักอีก
อ๋อแฟนคลับอีกใช่
สบายเลยคนรู้จักก็เป็นคนดังอย่างนี้แหละ
สบายเลย
FC เยอะ
อะไรแฟนคลับเขารู้จักผมดี
ครับผมมีอะไรฝากถึงแฟนมวยด้วยตอนนี้
ใช่ แฟนมวยครับนี่แหละตัง 14 ล้านผมสบายดียังไม่ตายง่ายครับเพราะผมมีตัวนี้แก้ไข้บุก
สบายดี ครับ
อีกโควิดก็พูดไม่ถูกแล้วเพราะตอนนี้ผมได้ขวดเล็กแล้วผมจะเดิน
เอากระดก ไปกระดกไป
นี่การกินในโควิดก็หายนะ
ทำให้ดูดิเป็นยังไงทำให้ดูดิ
นี่ ใคร อยากโควิดหายก็รีบๆเลยอ่ะ ไม่กินข้าวรีบกินเด้อพี่น้องเฮา
โอเคครับนี่สุดยอดครับป๋าจางครับ